สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้กล้อง manual นะครับออกตัวไว้ก่อนนะฮะว่าผมไม่ได้เก่งเป็นมืออาชีพอะไรเป็นอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับคนที่อยากจะเล่นกล้อง manual นะฮะ อย่างบางคนอาจจะเล่นกล้อง compact หรือว่ากล้องที่มันแบบมีระบบ auto นะฮะคือคิดอะไรให้เราเสร็จสรรพเลย แล้วบางคนอยากจะขยับเพิ่มความสนุกความท้าทายโดยการที่ว่าปรับเองทุกอย่างเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้ผมจะมาใช้กล้องตัวนี้ครับ เป็น Pentax รุ่น sv นะครับ ตัวนี้มันเป็นกล้อง manual ล้วนเลยครับ ไม่มีวัดแสงในตัวด้วยนะฮะสิ่งทุกอย่างต้องปรับเอาเองหมดนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงค่าสามค่าที่คนถ่ายรูปต้องรู้กันนะครับ และยิ่งจะต้องใช้กล้อง manual ก็ค่าสามค่านี่คือสำคัญมากนะครับอ่าอย่างแรกเลยที่เราต้องต้องจำก็คือว่าค่า iso iso ฟิล์มนะครับ ฟิล์มแต่ละตัวจะมีเขียนไว้อย่างตัวนี้เป็นฟิล์มหนัง มันก็จะมีเลขเนี่ยสองร้อย T อะไรอย่างเงี้ย คือฟิล์มตอนนี้ที่ปัจจุบันที่หาได้ง่ายๆในท้องตลาดอ่ะ ก็จะมี iso ประมาณก็มี หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมนะ แต่ถ้าเกิดมีก็คือว่าน่าจะหายากพอสมควรแหละ ค่าที่สองก็คือค่าของรูรับแสงครับ นี่นะฮะ อยู่ที่เลนส์ ค่าที่สามก็คือค่า speed shutter ครับ จะมีเลขบอกตรงนี้สำหรับตัวนี้นะ บางตัวก็จะอยู่ตรงเบ้าเลนส์ ค่าสามค่าเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงทำงานกันยังไง วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนะครับของการตั้งค่าต่างๆกันตัวเลขต่างๆกัน พูดถึง iso ก่อน เพราะตัวนี้จำง่ายสุดนะครับ iso ฟิล์มเนี่ยเวลาเราตั้งค่าที่ตัวกล้องเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ใช้วัดแสงของกล้องเนี่ยมันก็จะมีให้ตั้งเพื่อเตือนความจำเฉยๆนะครับ คราวนี้เนี่ย iso แต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงใช้งานยังไงนะครับ ก็คือให้จำเอาไว้ว่าเลข iso ยิ่งมากก็จะยิ่งบันทึกภาพลงบนฟิล์มไวขึ้นนะครับ มันก็จะไปเหมาะกับการถ่ายในที่ที่มันแสงน้อยนะฮะ อย่าง iso แปดร้อย อย่างเงี้ยก็เหมาะในที่ที่ถ่ายแสงน้อย แล้วเลขที่น้อยก็คือก็เหมาะเอาไว้ถ่ายกลางแจ้ง อย่างเช่น iso ร้อย สมมุติว่าเราถ่ายทะเลอย่างเดียวเลยนะฮะ อยู่เฉพาะตอนกลางวันเราก็ใช้ฟิล์มร้อยหรือสองร้อย เราต้องเลือกมาตามความเหมาะสมว่าเราจะถ่ายสภาพแสงไหนนะครับ สมมุติเราตัดสินใจอ่าเราเราถ่ายเฉพาะกลางวันกลางวันอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ก็ iso สองร้อย เราก็ตั้งค่าให้ตัวกล้อง fix ไว้เลยครับ มันไม่สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้แล้วเพราะเราใส่ฟิล์มเข้าไปแล้วนะฮะ อ่ะจบเรื่อง iso อ่าค่าที่สองเนี่ยผมอยากพูดถึงเรื่องรูรับแสงก่อน speed เพราะว่าที่ตัวเลนส์เนี่ยฮะรูรับแสงเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดมิติ มิติคืออะไร มิติก็คือผมยกตัวอย่างง่ายๆ โฆษณาสมาร์ทโฟนนะฮะ โฆษณา iPhone โฆษณา Samsung ที่จะมีพูดถึงเรื่องฟังก์ชันกล้องอ่ะ ที่ว่าถ่ายภาพได้หน้าชัดหลังเบลอหรือหน้าชัดหลังละลาย ตัวนี้แหละเป็นตัวกำหนดครับ รูรับแสงยิ่งกว้าง จะยิ่งละลายหลัง มีประโยชน์ในการละลายฉากหลังที่เราไม่ต้องการทิ้ง อย่างเช่นมันถ่ายดอกไม้อยู่ข้างหน้า มีกองขยะอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย แต่ว่ามันต้องทิ้งระยะห่างให้ละลายอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันก็จะมีตัวเลขอยู่ อย่างตัวนี้ถ้ารูรับแสงกว้างสุดที่ หนึ่งจุดแปด มันก็จะมีบอกที่เลนส์ครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ คราวนี้มันต่างกันยังไง อันไหนมันแคบ อันไหนมันกว้างนะครับ ตัวเลขมาก มันจะเป็นรูรับแสงแคบ ส่วนตัวเลขที่น้อยที่สุดเนี่ย มันจะเป็นรูรับแสงที่กว้างที่สุด เราปรับมาที่กว้างที่สุด มันก็ละลายหลังมากที่สุดนะครับ ถ้าปรับไปที่แคบ มันก็จะเป็นภาพลักษณะที่ว่าชัดทั้งภาพนะครับ แคบสุดอย่างนี้นะฮะ คราวนี้มันงงอ่ะ มันมีทศนิยมด้วย เราจะจำได้ยังไงล่ะ เอ่อ กล้องแมนนวลนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ที่เลนส์นะครับ บางตัวไม่มี มันก็จะมีปุ่มเช็คชัดลึก อันนี้ลองไปศึกษากันดูเพิ่มเติมดูแล้วกันนะครับ ปุ่มเช็คชัดลึกคืออะไร อย่างตัวนี้เราปรับมาที่ M นะครับ M นี่ก็ย่อมาจากแมนนวลครับ นี่ผมปรับมาที่รูรับแสงแคบสุดนะฮะ เราดูเลข มันคือ สิบหก ครับ ปรับที่โหมดแมนนวลแล้วก็ดูว่าอันไหนมันแคบ อันไหนมันกว้าง พอเราใช้จนชำนาญหลายๆม้วนอย่างเงี้ย มันก็จะจำได้เองนะฮะ คราวนี้มันรับแสงต่างกันยังไง รูรับแสงกว้างเหมาะกับแบบไหน รูรับแสงแคบเหมาะกับแบบไหน ผมเปรียบเทียบกับตาคนแล้วกันเห็นภาพง่ายๆนะครับ บางทีแสงที่จ้ามากๆ เราก็ต้องหลีตาถูกไหมฮะ เพื่อที่จะ คือมันจ้าเกินอะเรามองอะไรไม่เห็น มันภาพมัน มันขาวไปหมด เปรียบเทียบกับแมวครับง่ายๆ ลองไปดูแมวตาแมวนะฮะ กลางแจ้ง มันจะเป็นลักษณะเป็นขีด เป็น เป็นเส้น นั่นแหละ คือมันหุบแคบสุด เพื่อปรับให้เข้ากับสภาพแสงที่มันแดดจัดนะครับ อยู่ในร่มก็ม่านตาขนาดใหญ่สุดเลย ถ้าเราเปิดรูรับแสงกว้าง มันก็จะบันทึกภาพได้สว่างกว่าที่ใช้เลขมากรูรับแสงน้อย คราวนี้อาจจะจำสับสนไงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ใหม่ๆอะไร ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละ ก็รูรับแสงเนี่ยเราก็เราก็ปรับดูฮะ อ่ะเนี่ย เนี่ยสิบหก อ๋อ แคบนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จบเรื่องรูรับแสงนะครับ ที่อยู่ที่ตัวเลนส์ คราวนี้ต่อมาคือ speed ที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะอยากให้เห็นภาพด้วย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยว่ามันทำงานกันยังไงนะครับ มันก็จะมีเลขมากไล่ไปนะครับ จนถึงเลขน้อยนะฮะ เลขน้อยสุดคือหนึ่ง คราวนี้ตัวนี้หน่วยมันคืออะไรครับ หน่วยมันคือวินาทีครับ แต่มันไม่ใช่แบบว่าหนึ่งวินาที สองวินาที สี่วินาที แปดวินาที ไม่ใช่นะ มันเป็นเศษหนึ่งส่วนเท่านั้นวินาที อย่างเช่นสี่นี่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่วินาที คราวนี้มันทำหน้าที่ต่างกันยังไงอะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ผมจะปรับไปที่ หนึ่งก่อนนะครับ คือหนึ่งวินาทีนะฮะ เปิดฝาหลัง เนี่ยครับ จะเห็นว่ามันเปิดแล้วก็ปิดใช้เวลาก็คร่าวๆก็คือหนึ่งวินาที คราวนี้เราลองมาดูเลขที่มันสูงขึ้น อย่างเลขแปดแล้วกัน เห็นไหมฮะ มันไวขึ้น แล้วลองมาดูเลขสองร้อยห้าสิบ คราวนี้เรารู้แล้วมันทำงาน เร็วช้าต่างกันยังไง กล้องเนี่ย มันจะมีกระจกสะท้อนเห็นไหมฮะ เวลาที่เรากดถ่ายเนี่ยปุ๊บ มันจะเปิดฮะ ตรงนี้ทำหน้าที่อะไรครับ เวลาเราใส่ฟิล์มเราเราก็ดึงฟิล์มพาดออกมา มันเป็นการเปิดรับภาพเข้ามาบันทึกลงบนเนื้อฟิล์มนะครับ คราวนี้เร็วช้าต่างกันเนี่ย เปิด speed ต่ำ เลขต่ำ มันก็รับแสงช้า ภาพมันก็จะสว่างกว่าที่เราเปิด speed สูงนะครับ อย่างเช่นพัน อย่างเช่นห้าร้อยอย่างนี้ ไล่กันอย่างนี้นะครับ เวลาเราใส่ฟิล์มเข้าไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถมาเปิดดูได้อย่างนี้นะ อันไหนช้าอันไหนเร็ว หรือว่าเราจะมาลองกดถ่ายแล้วฟังเสียงว่าอันไหนมันเร็วมันช้าเนี่ย มันไม่ได้นะครับ เราใส่ฟิล์มเข้าไปแล้ว มันก็มี trick ในการจำนิดนึง มัน trick ส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือว่าครับหนึ่งก็คือมันก็คือหนึ่งวินาที เลขสองเนี่ยคือเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองคืออะไรครับ คือครึ่งครับ คราวนี้มันก็จำง่ายไงคำมันจำง่ายไงหนึ่งวินาทีกับครึ่งวินาทีอันไหนมันเร็วกันนะฮะ เราอาจจะไม่ชินกับครึ่งวินาทีลองนึกสภาพดูเอาว่า เราให้เรารอหนึ่งชั่วโมงกับครึ่งชั่วโมงอ่ะเราก็อยากรอครึ่งชั่วโมงถูกไหมเพราะครึ่งชั่วโมงมันเร็วกว่า เพราะฉะนั้นเลขสองเนี่ยมันก็ต้องเร็วกว่าเลขหนึ่งนะครับ ยิ่งไล่ไป จนเลขมากเนี่ยมันก็ยิ่งเร็ว การบันทึกภาพเนี่ยเลขมากมันก็จะมืดกว่าเลขน้อย คราวนี้ค่าสามค่าเนี่ยมัน มันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ เรารู้แล้วว่า iso ฟิล์มเนี่ย เลขมากเลขน้อยใช้ในสถานการณ์ยังไง รูรับแสงเนี่ย เป็นตัวกำหนดมิติ ว่าจะให้มันละลายหลังมากแค่ไหน แล้ว speed shutter ก็เป็นตัวกำหนด ความเร็วในการเปิดปิดรับแสง คราวนี้มันทำค่าสัมพันธ์กันยังไงล่ะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราถ่ายรูป อ่า ถ่ายนี้แล้วกัน เนี่ยไอ้ที่ตากนี่นะ ถุงทงถุงเท้า แมสเนี่ยนะ อ่ะผมวัดแสงให้ดูแล้วกัน สมมุติว่าเราใช้รูรับแสงกว้างสุดที่ หนึ่งจุดแปด เลยนะ อันนี้ผมตั้งเอาไว้แล้วนะ ใช้ฟิล์ม iso สองร้อย นะครับ ผมตั้งไว้อย่างนี้นะ แล้วเราส่องไปที่ตรงนี้ครับ นะฮะ มันบอกให้ใช้ speed หกพัน คราวนี้เนี่ย กล้องมันมี speed สูงสุดแค่แค่ หนึ่งพัน ไง คราวนี้มันทำยังไงฮะ จะสังเกตได้ว่า speed เนี่ย จากน้อยไปมากเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทีละสอง ซึ่งมันก็แน่นอนฮะกลับกันเนี่ยจากมากลงมาน้อยมันหารสองลงมาถูกไหมครับ คราวนี้ ไอ้เลขที่เราวัดได้เนี่ยคือ หกพัน มันมากกว่า หนึ่งพัน ที่เรามีมันก็ต้องหารสองลงมานะครับให้มันเป็นเลขน้อยอ่ะเราก็หารเลยเราก็ตั้งเอา หกพัน ตั้งนะครับ หารสองครั้งแรกก็จะได้ สามพัน หารสองครั้งที่สองก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ทีนี้ หนึ่งพันห้าร้อย มันยังไม่ถึงฮะมันมากกว่า speed พันที่เรามีห้าร้อย เราก็หารครั้งที่สามครับเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนี่ผมว่าใกล้เคียง หนึ่งพัน มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คราวนี้มันหารลงมาสามครั้งเนี่ยสามครั้งคือสาม stop เลขมันน้อยลงมันก็ต้องสว่างกว่าซึ่งศัพท์เนี่ยสว่างกว่าเขาจะเรียก over ถ้าปรับให้มืดลงมาก็จะเรียก under ในกรณีนี้คือ over ขึ้นไปสาม stop นะครับ คราวนี้มันสว่างขึ้นสาม stop เราทำยังไงครับ ให้มันพอดีเราก็มาปรับชดเชยที่รูรับแสงครับอันนี้เมื่อกี้เรากำหนดรูรับแสงก่อนถูกไหมฮะเพราะเราต้องกำหนดมิติก่อนเนี่ยอธิบายนิดนึงว่าเลนส์ตัวเนี้ย หนึ่งจุดแปด กับสองเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นเหมือนกับค่ารูรับแสงที่ใกล้เคียงกันนะครับอันนี้เรานับว่าถือว่าเป็น stop เดียวกันเลยแล้วก็ตั้งต้นตรงนี้ คราวนี้เนี่ยมืดลงสาม stop หรือ under สาม stop เราก็นับเลยครับว่าเปลี่ยนหนึ่งครั้งคือหนึ่ง stop เปลี่ยนตัวเลขหนึ่งครั้งนะอ่าจากสองไป สองจุดแปด นี่คือหนึ่งครั้งครับ จาก สองจุดแปด ไปสี่ คือสองครั้ง จากสี่ไป ห้าจุดหก คือสามครั้งเราต้องถ่ายตรงนี้ที่รูรับแสง ห้าจุดหก ครับ อืมมาได้มากสุดแค่นั้นอ่ะคราวนี้มันทำค่าความสัมพันธ์กันแบบนี้นะครับ ก็คือปรับแค่สองอย่างแค่นั้นเองนะฮะ speed shutter แล้วก็รูรับแสง ส่วน iso มัน fix อยู่แล้วคราวนี้เราต้องกำหนดมิติก่อนนะครับการถ่ายรูปกำหนดรูรับแสงก่อนจะเอาละลายมากละลายน้อยเนี่ยฮะตัวนี้เป็นตัวกำหนดนะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้ก่อนแล้วก็มาปรับตัวนี้ ถ้าตัวนี้เราวัดแสงออกมา speed มันไม่ได้เราก็ต้องไปทดตัวนี้ครับเนี่ยหลักการใช้งานมันก็ประมาณนี้แหละเนาะก็น่าจะจบคลิปละนะครับไปก่อนละบ๊ายบาย